คำเตือนคลิปนี้ไม่เน้นฝีมือเอาแต่ความสนุกเฮฮาเท่านั้น เฮ้ยเขาขึ้นเขาไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวยิงให้
เฮ้ยมึงหยุดมึงขวางเหรอฮะ
เอาเฮ้ยเอาอะไรเอา
ตำรวจแม่งบี้อ่ะ
อย่ายิงมันก่อนที่มันจะยิงเรา
โอ้ยสี่ดาวไหม
สัตว์
สามดาวอยู่
พี่หนุ่มไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างหลังครับ
ข้างหน้าข้างหน้าระวังข้างหน้า
ลูกกระสุนจะหมด
ยังไงมันฝางปล่อยไปก่อน
เอาแล้วกูเปิดเพลงอีกแล้วกูลืม ติดลิขสิทธิ์
อยากตกอยู่ในสภาวะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงยังไงวะ
ทิ้งตัว
เจ๋งมากดิ
เออชนแม่งเออ
แต่ทิ้ง <laughs> แต่ทิ้งทั้งตัวและหัวใจ
กูเปิดเพลงอีกแล้ว
เฮ้ยใครเปิด
เอาลืมเจ็บเมื่อกี้ลืมเจ็บ
ใครเปิดเพลงวะ
อยากฟังเพลงอ่ะ
ใช่เหรอปิดเพลง
เออปิดละ
อยู่ข้างหลังก็ไม่ได้เปิด
คนนั่งหน้าเพิ่งเปิดกันเองเนี่ย
ไปใครไปสถานีตำรวจแล้วก็แม่งบุกเข้าไปเลย4
ว้าว
ดาว
โอ้โห
แค่นี้ฮอก็ตามมาแล้วนะ
ทางไหนถึงจะรอดเนี่ย
ขึ้นเขา
ไม่รู้
มีเข่าไว้ขึ้นไหม
แต่ดูสภาพรถแม่งไม่น่าจะขึ้นได้ไกลอ่ะ
นั่นแหละเลี้ยวขวาขึ้นไปเลยเว้ยเชื่อพี่
เออขึ้นไปเลย
เฮ้ยแต่ฮอมาแล้วว่ะ
มึงจะขวางกูสิ
รถระเบิดแน่เอาตำรวจตายอีกคนละ
ยังได้อยู่
โอ้ตายในหน้าที่ไปเลย
รถกูบัลเล่จริง
โอ้ยโดนยิง
อย่าขวางกูสิเจ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปขึ้นเขา
อุ้ยมีฮอด้วยว่ะถ่ายทอดสดวะนี่
ถ่ายทอด
ดังแล้วเว้ย
ๆสดสด
ดังเลยเว้ยไหนขอยิง
ถา
โอ๊ย
หน่อย
ปนีมาเองเลย
จะพังหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
สอยฮอดิสอยฮอดิรออะไร
รถเหมือนเบรกแตกเลยผมเลี้ยวไม่ค่อยได้อะ
โอ้ เบรกแตกเดี๋ยวขี้แตกเลยครับ
ยางแตก ยางแตกต้องเปลี่ยนรถ
โอ้ยกระตุกกระตุกไปไหนเนี่ย
ใช่เหรอ เออไม่เลี้ยวไม่ค่อยถนัดเลย
เออยางแตกสองข้างสามข้างเลยเนี่ย
ยางแตก
เลี้ยวไม่ได้เลย
ไปหาที่ที่มีรถ
เอาคัน
โอ้โห
แรงๆหน่อย
ไปครับ
หาก่อน
อ๋อขนาดนี้ไม่น่าจะรอด
มารับแล้วมารับแล้วมารับแล้ว
อ้าว เอาลงไหนคันไหน
ลงดิรออะไรล่ะ
อ้าวหายไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
คันไหน
เอา
โอ้โห
มั่ววะเนี่ยเอาแล้วครับกูขับต่อแป๊บ
คันไหน
เอ้ยแล้วกูล่ะ
ไปด้วย
โดนรถชนเออ
นี่ไงเปลี่ยนรถ
ถอยมา
เปลี่ยนรถ
รับสิ
เดี๋ยวเปลี่ยนรถให้
เปลี่ยนรถเร็ว
โดนยิงตายตาย
มัวแต่ทุบรถไป
อย่ายิงกูอีกดอกเดียวตายแล้วเนี่ย
เร็ว
เปิดไล่
ไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะ
อะไรเนี่ยไล่องุ่น
ปิดเพลงก่อนยัง
โอ้ยตำรวจ
โอ้โหตายห่า
เอาออกไปทำไมอะ ตายได้ไงอะ เอาละ
โดนรถเหยียบ
งานเราแล้วสินะ
เวรแล้วกูเวรแล้ว
งานเราแล้วสินะนี่แหละเขาไล่ส้มเนี่ยแหละ
<laughs>
หาไม่เจอหรอก โอ้โห
ทำไมจะไม่เจอ
ไล่องุ่นมันทำไมมันแข็งแรงขนาดนี้เนี่ย
<laughs>
แม่งชนดังปุ้ง
ชน ไปแล้วฮะ เชื่อว่ารั้วนี้ แขกได้เราไล่องุ่นก็แข็งเช่นเคย ไปแล้วครับจังหวะนี้
ไหนพี่กันวะ
ไปแล้วครับจังหวะนี้
นี่ใครนี่ใครหนุ่มวะ
ผมหลบไล่องุ่นนะครับ
เย่
เอ้านี่ใครเนี่ยเอาอีเจมาเลยตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ทางขับ
อยู่ในไร่องุ่นใครอยู่ข้างหน้าผมวะ
ผมอยู่ตรงไร่องุ่นเหมือนกันครับ
พี่กันพี่กัน
มาขึ้นรถกับผมไหมล่ะ
ไปด้วยครับไร่องุ่นโอ้โหนี่จะถ่ายไร่องุ่นแล้วเหรอ
โอ้ยโดนอีเจมาช่วยตำรวจ ไปไม่ได้
เอาเดี๋ยวผมจัดการตำรวจให้ ตำรวจเหรอ
โดนฆ่าเลยโอ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
้
เร็ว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 
เฮ้ยผมได้แล้วผม
อี
รถ
อุ้ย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 
เจแม่งโอ้อีเจ
โอเค
อุ้ยอุ้ยตำรวจยิงผมตำรวจยิงผม
แม่งแก้แค้น ตำรวจยิงผม ไหนวะไหนกันวะ
ตายห่านะครับ
เฮ้ยบ้านแถวนี้รวยนะเนี่ย
โอ้ยอีเจแม่งกวนตีน
เกิดใหม่เลยคราวนี้ผมจะเปลี่ยนปืนผมเปลี่ยนไม่ทัน
นั่นอีเจใช่ไหม
ติดดาวอ่ะเธอ
โอ้ยตำรวจวิ่งพลาดเลยครับ
อีเจ อีเจมึงตายโอ้ย โดนยิงช่วยด้วย
โอ้อย่ายิงอย่ายิงตำรวจรถตำรวจแข็งแกร่ง
โอ้ ผมว่าเริ่มธรรมดาแล้วรถอีเจ รถอีเจต้องขับในไร่แม่งเร็ว <laughs> ขับในไร่แม่งเร็วเฉยเลยรถอีเจ
ขึ้นรถตำรวจมาขึ้นตำรวจแข็งแกร่ง
ไหนวะ
ไหนวะไอ้รถตู้นะ
ใช่
ใช่ปะ
มันกันกระสุน
<laughs> มันจะบอกแข็งยังบ่
ใช่ปะรถตู้ปะ
เออหนีขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวกำลังไป
ไหนวะ
ได้
ไหนวะ
ตายในหน้าที่
เอาตายแล้วเหรอ
ตายในหน้าที่
ตายอ้าปากด้วย
นี่มารับแล้วเอา
เอา
หลุดดาวไปแล้วอะไหน
ขึ้น
รอด้วยกำลังออก
ไปขึ้น
มารับหน่อยมารับหน่อย
กำลังออก
เดี๋ยวไปรับ
ติดดาวอีกอีบ้า
กำลังออกรถ
เอาดาวมาติดกูอีก
มารับด้วย
ไม่รอด
อย่าเพิ่งไปทางนี้
รับกูด้วย
โอ้รถตำรวจจะพึ่งพัง
กลับมา
รับกูด้วย
ลงเร็ว หลังไปหา
กลับมา
เฮ้ยทำไมตำรวจมันไม่มาแล้ววะ
มาเดี๋ยวมันก็ตามมา
เดี๋ยวหาเรื่องให้ไม่ต้องกลัว
เร็วๆตำรวจตามหลังมาแล้ว เร็วๆขึ้นมา
ขึ้นหลัง
ขึ้นเร็ว
ขึ้นได้ปะขึ้น
มันไม่
จ้อง
ได้ปะ
ขึ้นอยู่
ขึ้นหลังอ๋อ
ขึ้นข้างหลังเฉย เฮ้ยมันชนมันยิงพี่วะแต่ผมบังให้เอ้า
พูดจ๊อบเร็ว
ยิงมันดิรออะไรล่ะ
ขึ้นหลัง
ใครบอกกันกระสุนวะโอ้
โอ๊ย
โอ้ยยางแตกนี้ยางแตกนี้
แตกแล้วเหรอ
แตกแล้วแตกแล้ว
โอ้โหเพิ่งซื้อมาย่อนี้
ไปเร็ว
ปิดดิพี่ปิดประตูดิ
มันเปิดเอง
ปิดประตูสิครับ
ไป โอ้รถมันเร็วมากเหมือนรถเด็กเล่น
โอ้ นี่มึงเดินหรือมึงวิ่งเนี่ย
<laughs> วิ่งยังจะเร็วกว่าโอ
โอ๊ย โอ๊ย้
ลงเขาไปเลยลงเขาไปเลย
ลงไปเลยไปครับไปครับ
ไรไอ้
แม่งโคตรวิบาก
อย่างมั่ว
แม่งเอ้ยผมวิ่งผมยังเร็วกว่าเลยเนี่ย
ขับไปดิแล้วโอ้โห
แล้ว
เนี่ยเท่านี้แล้ว
ลงเขาไปเลยเนี่ย
ขึ้นไปดิอีกหน่อยนึงเร็วถอยหลังไปชนมันถอยหลังไปชนมัน
อี อี อี
เราอยู่ในนี้เราจะปลอดภัยครับผมเชื่อผม
ถอยหลังไปถอยหลังไป ถอยไปชนแม่งเลย เอออย่างนั้นแหละ
จะทำซ่า
แล้วก็ไปหน้าต่อ <laughs> เขาไล่ไป
ไปไล่องุ่นแล้ว
อย่างนั้นแหละถูกต้อง
นี่
ไอ้ทำไมเข้าไล่แล้วมันเร็ววะ
โอ้โห เอา
อย่าค้างที่ไอ้เหี้ยถาม
<laughs>
เฮ้ยมีน้ำตกด้วยเว้ย
ไม่เล่นไม่เล่น
น้ำตก
ไม่เล่น
ยังจะเล่นอีกนะเอาไปกับน้ำตก
อย่า
ไอ้
แล้วไปเลยไปเลยทางนั้นละ
ผมแม่งโคตรรักทุเลทัวร์เลย
เอ้ยอย่าคว่ำ เออซ้ายหน่อยน้อง
เดี๋ยวหาเรื่องก่อน
โอ้ย
โอ้โห ออกรถจ้า
เฮ้ยแอบในน้ำตกให้แหละ แอบในน้ำตกเร็วแอบในน้ำตก
ไปแอบไปแอบไปแอบ
อุ้ยแม่งดันแม่งนำผมปิวเลย เฮ้ยมาแอบตรงนี้เร็วแอบในน้ำตก
ว่าเร็วๆคุณขวัญมันเพิ่งลงจากรถ
ไม่ได้ลงจากรถเลย
ไม่เห็นแน่ยังไงก็ไม่เห็นนะครับนะ
อยู่ไหนกันวะ
อยู่ในน้ำตก
แอบด้วย
นี่อยู่นี่อยู่นี่แอบแอบ
แอบในน้ำตกดิแ
แอบเร็ว
เฮ้ย
อบ
น้ำแม่งดันผมไปไม่ได้
น้ำตกสิ
น้ำแม่งดัน
กระโดดวิ่งกระโดดไปวิ่งกระโดดเข้ามา
วิ่งกระโดดแต่มันจะเน้อทำไมกันเราฮะ
เฮ้ยกระโดดกระโดดวิ่งไปเอ้ยแม่งดำอย่างเดียวเลยวะ
นี่ไงกดชิปว่ายน้ำก็ได้กดชิปว่ายน้ำก็ได้
ได้อยู่มั้ง
ขวัญ วันนี้
อย่าผลักดี
ไม่ฝากนี่ชอบเล่นในน้ำตก
แค่เนี้ย
เฮ้ยเป็นไงล่ะปลอดภัยเข้ามาในที่จะได้ปลอดภัย
โอ้ยหลุดเลยเนี่ ย
เฮ้ย
อ่ะ
ได้ละ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ได้เลยเว้ยเลเวลขึ้นเลยเว้ยเลเวลขึ้นเลย
ไปเร็วไปเร็ว มานี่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 
เลเวลขึ้นเลย
ไปดี ไปดีวันนี้มาแบบ
เฮ้ย
สุพรรณ
เงียบเลย
นี่ดีกว่ามานี่มาเดี๋ยวเข้าไป
ทำไมคุณหนุ่มเนอร์
<laughs> คุณ จะ hardcore กันไปไหนเนี่ย มาทำจ้า
ตำรวจก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยน่ะ
ไป
เอาทำจ้ารอทำจ้าด้วย
อ่ะมึงยังไม่มาเหรอ
ยังทำจ้ายัง
วิ่งอยู่
ยัง
ไม่ได้ขึ้น
ว่ายน้ำไม่เป็น
ว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาแล้วไปชนทำจ้าทำไมนะ
เพื่อนกันปะเนี่ย ไปชนไป
แม่งโคตรกายกรรมอ่ะ
ใครเพื่อนวะ
ตี เอาอีกสักทีดิเอาอีกสักที
ก็ไม่ต้องไป
เอาไปจะกดขึ้นกดคลิกผิด
โอ๊ย
โอเค
ไปดิรออะไร
ไปครับ
เฮ้ยใครอะใครวิ่งเว่งอะไร
เฮ้ย
คน
อ้าวดี
โอ๊ย
อ้าวดีเดี๋ยวดาวก็ขึ้นต่อ
ไปดิไปห
เฮ้ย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 น้ำตก
ไปไหนดีครับ
าสัก 8 ดาว <laughs> 8 ดาว
อุ้ย
เอ้าเฮ้ยใครโทรมาซิมอน
ไปไหนดีครับ
ซิมิออนโทรมาทำไมวะ
อ๋อมันเป็นเหมือนประกันหรืออะไรในเกมใช่ไหม
อ๋อมันเป็น
อารมณ์นั้นอ่ะมันเป็นบอทใน
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันคือ
เออนั่นแหละเหมือนเป็นเนื้อเรื่องในออนไลน์อะไรเงี้ย
อ๋อไอ
นี่ผมชูควยให้ก่อน
ซิมิออนเลย
ใครนั่งข้างซ้ายผมเนี่ย
ผมครับ
กด V ดูดิ
เห็นแล้วฮะ
<laughs>
เล่นอย่างนี้เลย ทำไมคุณโหดร้ายอย่างเงี้ยครับ เอางี้ไหมล่ะฮะ
โอ้ sorry sorry
<laughs> sorry
<laughs> มันขับรถแบบ
โอ้ย
อะไรอะรับยังไงเนี่ยไซมอนนะ
มียากระเป๋า
กดคลิก
ยาแก้เมารถไหม
อ่ะสวัสดี เอาอีกแล้วให้ผมอีกเหรอ
<laughs> ผมกดผิด
ผมก็
โอ้เวียนหัวโว้ย
เวียนหัว
กดวีดูแล้วแม่งมึน
เออโคตรมึนอะดูแม่งขับรถ
เออ
คือไม่ต้องวีหรอก
เฮ้ยพี่กันนั่งอย่างหล่อ
ขับธรรมดาแม่งก็มึน <laughs> ดูธรรมดาก็มึนแม่งขับแกล้ง
คุณจ๊อบเป็นอะไรอ่ะทำไมเป็นสิวอ่ะ
เฮ้ยถ้า ผมยิงคุณด้านหน้าเนี่ยคุณจะโดนฆ่าเปล่าอะลองได้ปะ
วันนี้ดีดวันนี้ดีด เฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อกันก่อนไปซื้อปืนก่อน
<laughs> ลองยิงได้ไหมคุณขวัญผมยิงคุณนะ
ยา
คุณขวัญแม่งเหมือนเจสซี่เจเลยมองข้างหลัง
<laughs>
โอเคไปซื้อปืนกันเถอะ
อ้าวไม่มีว่ะไม่มีร้านปืนมาตรงนี้ไป
เอากูลงแล้วรอด้วย
เอาไปไหนวะ
ไปร้านปืนไปหรือกระสุน
อ้าวแล้วมึงจะลงทำไมถาม
เอาก็บอกลงอะไรผมก็นึกว่าลงรถ
ขึ้น
เอารอด้วยสิ โอ้ holy jeez
นี่ตีไปตีไปเอาเขากระเด็นอ่ะดิ
อ่าไม่ต้องขึ้น
โอ้ เดี๋ยวผมมีปืนผมจะยิงคนในรถเลยเนี่ยแต่ติดที่ไม่มี
โอ้โหมึงโหดจังวะ
แล้วไป
ยิงเลยได้ปะ
อย่ายิงผม
ลองดูดิ
ทำไมยิงเหรอ
ลองดูดิ
ลองเถอะเอาคุณขวัญจะให้ลองอ่ะ
ลองดู
อุ้ยโอ้
คุณขวัญบอกให้ลอง เฮ้ยยิงไม่ได้ยิงไม่ออก
กระสุนหมดเปล่า
อยู่ในรถโอ้ย
ยิงพวกเดียวกันไม่ได้ไว้ในรถอ่ะ
นึกว่าจะเปิดเพลงผมโดดรถเลยผมกด
โอ้ย
F เลย
แม่งน่ากลัวที่สุดละ
<laughs>
เปิดเพลง ฆ่ากันชัดๆ
ร้องเพลงกันดีกว่านะฮะ เล่นต่อเพลงกันต่อเพลงกัน
ทางทางโอ้ย
ต่อเพลงกันแล้วเรา
เหี้ยแม่งเลี้ยวไม่ดู
ขับรถเถอะ
เอาเวลาต่อไปขับรถ
เลี้ยวไม่ดูเลย
<laughs> ต้องมีสมาธิกับการขับรถ
มึงเลี้ยว เลี้ยวไม่ดูเลยมึง
ยิงแม่งเลยไหมยิงไม่
เอาเลยปะไม่ไหวแล้ว
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะฮะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวทาม
ทำไมวะ
ขึ้นมาทามขึ้นมาขึ้นมา
ทำไม โอ้ย ก็เรียกดีๆก็ได้
ขึ้นมา
<laughs> ต้องชนตลอด
เอารถมาเลยนึกว่าจะเอา
มันตายแล้ว
You get it, got it for the price.
เอากันแล้วอีกแล้วเขาภูมิใจมากเลยพอผมเหมือนเจที่เจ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 
Oh, sleep and night เอ้ยมีร้านแท็กทูด้วยเหรอ
โดดรถแบบมีศิลปะโดดรถแบบมีศิลปะอ้าวไม่ได้โดดเลย เข้าแล้วครับเข้าร้าน
ไอ้สัตว์
สวัสดีเพื่อน จะมาซื้อปืนเพื่อน
เฮ้ยมันยิงนะ
อย่าดีมันเข้ายาก
มันยิงนะ
เฮ้ยเอา
ถอย
ร้านปิดเลย ใครเอาปืนเข้ามาเอายิงกูทำไม
ปุ้ง
เฮ้ยกูไม่เข้าดีกว่า
เอา กูยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยกูมาเฉยๆ
เอ้า ผมตาย
ก็อีหนุ่มอ่ะมันขับรถเข้าไปข้างในมันก็คิดว่าปล้นน่ะดิ
โอ้แล้วยิงกูเฉยเลย ไอ้เจ้าของร้านปืน
แล้วผมไม่มีปืนด้วยนะประเด็นอ่ะ
มันตายเปล่าเจ้าของอะ
มันไม่ตายนะมันจะมา
ยังจะยิงกูอีกเหรอเนี่ย
เออมันซื้อไม่ได้อ่ะรู้สึกเหมือนมันจะไม่ขาย
ปิดเลยร้านปิดเลยพี่
แม่งเอ้ย
ยังไม่ตายแต่ร้านมันปิด
เอามันคืนดิเอามันคืนดิอุ้ยเอายิงออกมาได้ไงอะ
ให้ come back later
หนุ่มต้องตายก่อนหนุ่มเป็นคนก่อจลาจล ถ้าหนุ่มตายปุ๊บมันเปิดร้านเลยเว้ยจริงๆลองดูดิ
มันยิงกลับมา
ขับรถมารับแบบในหนัง
หนุ่มหลุด หนุ่มหลุดหนุ่มหลุดหนุ่มหลุด
เออว่ะ
<laughs> นี่ก็แค้น
ตายซะ
เอ้ยมันตายแล้วเหรอ
ยังวะอุ๊ย
อุ้ยไม่เหมือนจะมองหน้า ไอ้แก่มึงทำซ่า
ปิดว่ะ
ลากหน่อยดิ
ปิดละ
ฮะ
ปิดแล้วเนี่ยร้าน
ลากหน่อยลากหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้อู้อู้
ลากหน่อยลากหน่อย
แม่งจะยิงเราอย่างเดียวเลยอู้แม่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย
โอเคโอเค
ฮะตายแล้ว
ยัง
ลากหน่อยดีครับ
เดี๋ยวดู จริงเปล่า
ลากอยู่
ลาก
ลากลาก
แป๊บหนึ่งครับ
ลากหน่อย
ตังไอ้นี่ขึ้นมา
ไม่คืน ขโมย
ปล้นดิ
ลากแล้ว
ได้ไหม
ปล้นดิพี่จังหวะนี้
ปล้นไม่ได้อะได้แต่ร้านสะดวกซื้อ
อ่ะแล้วดาวขึ้นมา
ไม่ขึ้น
โอ้เซ็งเป็ดเลย
คือได้ไหมเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ฆ่าไปแล้ว แค้นแค้นไม่ได้ต้องเอาคืน
แกครับ คันไหนครับจะขึ้นคันไหนจะได้กลับ
ไปร้านอื่นปะ
เลยไม่มีปืนเลยทีนี้
เชี่ยเน็ตช้าสัส
คันนี้สวยคันนี้สวย
สักไหม ร้านสักเนี่ย
อ่ะ
ประตูมันแข็งแกร่งกันกระสุน
นั่นไงมีร้านสะดวกซื้อเอ้ยใช่ป่าวะเอ้ยแต่มันบ้านนี่ว่ะ
อู้อู้
เฮ้ย
อุ้ย
เอา
กดซ้ายแถวแถวรถมันก็พุ่งไปต่อยเลย
จริงเปล่า
จริงๆ
จริงอ้าว <laughs> คุณขวัญเขาขึ้นไปทำอะไรของเขา
ขึ้นทำไม ฮะ ไปด้วยครับ รอด้วย
เฮ้ยตีเทนนิสกัน
ยังไงยังไม่เคยตีอ่ะ
มาตีกันดีกว่า
ว้าหงสวิงตียังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอา
เอาเอา
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
กันตีอะไรพี่กัน
ดีมาดิ
อึ๊บ
อ้า อ้า
ไอ้ ไอ้
มันยากอะมันก็แบบเร็ว
ก็ดูยากอยู่นะ
มันก็เออมันก็งงงตื่นเต้น
ไม่เคยเล่น ฉันเติมอีกแล้วเหรอ
เออ
เออหวดไปอย่างแรง อย่า
เอ้ย
อ่ะ ไม่ถึงอ่ะวิ่งไม่ถึงอ่ะ
<laughs> อ่ะ
อ่ะ
วิ่งมาจิ้มลูกทำไมเนี่ย
คนโง่เลย คนโง่
<laughs> เอ้า พลาดเลย เออ
เอ้ย
อ๋อเวน
วิ่งไม่ตรงสีกลมๆไง
ลากลากลากหนุ่มด้วยลากหนุ่มด้วยลากด้วย
เกมลอสเราแพ้ว่ะโอ้
ลาก
วิ่งผ่านวิ่งผ่าน
นี่แน่ <laughs> ก็นานเลย
อะไรวะ
เดี๋ยวมันมีแบบ backspin อะไรอย่างเงี้ยด้วยเหรอ
ไม่รู้ ไม่โดนอ่ะมันต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆแสดงว่าต้องวิ่งไปใกล้ๆแพ้ว่ะ
ใกล้ๆดี อีกรอบนึง จะออกละ
ไอ้
เอ้าไม่เห็นโอ้ยแพ้เลย อ่ะ ยังไงยังไง
ไปเชงมันจะเล่นกันกี่รอบวะ
ไม่รู้เนี่ยเมื่อไหร่จะผ่านสักทีเนี่ย
<coughs>
อ่ะ เฮ้ยอ่ะ
เอ้ย
<laughs>
ทัน match point ละ อีกหน่อยนึงอะ
ก็ match point ก็อันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เปลี่ยนกันอีกโอ้ยอะไรเยอะแยะ
อีกรอบหรือเปล่า
ไม่รู้
เอ้า
<laughs> รอดวางขาเลย เอ้ชนะ
นี่ไงแพ้ละ
winner แม้ผมก็รู้ว่าน้องๆนะครับอยากดูคลิปต่อไปนะครับยังไงก็รอกันนิดนึงนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าติดใจก็ Subscribe และก็อย่าลืมนะครับแนะนำผมให้เพื่อนๆได้รู้จักด้วยส่วนใครอยากดูคลิปอื่นๆหรือคลิปต่อไปคลิกตามนี้เลยครับ เย้